เรื่องทางงามสง่า น่าเอ็นดูเชิดชูเอ้ยสี ห้าเอาห้าให้ทั้งสีก็งามคนก็เก่ง หน้าเกงขามใครจังงามดังสีเหล่านี้ไม่เอ้ยมีอะไรเอ๊ะ
เออจำแม่นมีอีกไหมมีเพลงอีกไหม อันนี้เพลงเชียร์กีฬาใช่ไหม
เออเชียร์กีฬา
มีอีกสักเพลงไหม
นะ
มีเพลงอีกที่แม่จำได้อีกไหม
มันจำไม่ค่อยได้จบแต่นะ
เออจำเก่งอ่ะ
มันจำไม่จบ
อันนี้ก็ถือโอ้โหย้อนไปกี่ปีเนี่ย
โอ้โหอยู่เก้าที่
ตอนนี้แม่เก้า ตอนนี้เก้าสิบสองเหรอ
เออ
เก้าสิบสองตอนปสี่ก็อายุประมาณ สิบเอ็ดขวบอ่ะ
สิบสองมั้งออกอ่ะ
สิบเอ็ด สิบสองขวบ
เออ
ก็โอ้โห แปดสิบปีที่แล้วจำเพลงเชียร์กีฬาโรงเรียนบ้านลานกระบือ <laughs> เออเก่งมาก
เออ เออ โอ
ไห้นเอาเอาลองอีกสักเพลงที่
เดี๋ยวนึกก่อน เยอะเขาบอกอะ
ได้ไหมอีกสักเพลงไหม
มันจะกินได้เพลงชนะเพลงแพ้
เออแม่ลองร้องเพลงแรกใหม่ดิ
แดงเหลืองอะ
แดงเหลืองอะไรนะ
แดงเหลืองหายเหลืองตา
เออไม่ใช่ไม่ใช่มีเพลงก่อนหน้านี้เพลงอะไรที่แม่ร้องเมื่อกี้
เราลานกระบือว่าน้ำซื่อน้ำใจ
เออ เออ
น้ำจีน้ำใจล้วนมีใจเป็นนักกีฬา นะมันยังไม่จบเลย
อ๋ออ๋อจำได้เท่านี้ใช่ไหม
แล้วมันไป